สถานีวิทยุสราญรม เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
รักโลก รักเรา รักธรรมชาติ รักสิ่งแวดล้อม
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการรักสิ่งแวดล้อมนะครับ กับเราสองคนนะครับ
ค่ะ
ผมดาริศครับ
แล้วก็ข้าวโพดค่ะ
ครับ ทุกๆวันจันทร์นะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ กับสาระดีๆที่เกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับ
ใช่ อืม
แล้วก็เรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อประเด็นอะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ใช่ค่ะ
ผ่านทางสถานีวิทยุสราญรมย์นะครับ
วิทยุการทูตเพื่อประชาชนนะคะ
ถูกต้องครับผม
สำหรับวันนี้เรื่องที่เราจะมาพูดนะคะ ก็เคยเกริ่นๆกันไว้บ้างแล้วเนอะ
อืม
แต่ว่าวันนี้เราจะมาพูดกันเจาะลึกนิดนึงถึงเรื่อง Organic Farming
ใช่กับหัวข้อ
หรือเกษตรอินทรีย์นั่นเอง
ใช่ กับหัวข้อที่ว่ามาปลูกผักกันเถอะ <laughs> วันนี้เราจะชวนผู้ฟังทุกท่านนะฮะ
ใช่ ค่ะ
ที่รับฟังอยู่ทางนี้ อ่า ตอนนี้นะครับผม มาปลูกผักกัน
อืม
นะฮะ เอ่อ เรียกได้ว่าทุกวันนี้เนี่ยใน ในสังคมไทยหรือแม้กระทั่งสังคมโลกเนี่ย กระแสในเรื่องของการบริโภคอาหารที่ดีต่อสุขภาพหรือที่เขาแชร์กันในโซเชียลมีเดียหรือโซเชียลเน็ตเวิร์กแบบ clean food กิน clean อะไรต่างๆเนี่ย
อืม อาหารจากเกษตรอินทรีย์
ใช่
ค่ะ
มาแรงมากๆเลยทีเดียว
ใช
นะครับ
่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องของเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆนี่มันก้าวหน้าเนี่ยทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถเข้าถึงหรือว่ารับทราบถึงแหล่งที่มาหรือว่าหรือว่า
อืม ใช่
อ่า ที่มาที่ไปของอาหารต่างๆเนี่ยได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ผู้บริโภคเองก็เลยมีตัวเลือกในการที่หันจะมา อ่า หันมาบริโภคอาหารหรือว่าเกษตรสินค้าจากเกษตรอินทรีย์เนี่ยมากขึ้นนั่นเอง
มากขึ้นค่ะใช่
นะฮะ
นอกจากนี้แล้วนะคะก็จากการที่เราที่เคยใช้สารเคมีมาก่อนการปลูกพืชเชิงเดี่ยวหรือว่าการดัดแปลงพันธุกรรม
อืม
จี เอ็ม โอ เนี่ยก็ค้นพบว่ามันอาจจะไม่ใช่ทางออกอีกต่อไปแล้วนะสำหรับคนยุคใหม่นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าคนก็เลยหันมาลองมาดูซิว่าการปลูกพืชแบบที่มาจากวิถีธรรมชาติหรือเกษตรอินทรีย์เนี้ยมันจะเป็นทางเลือกได้ไหมถึงแม้ว่ามันจะมีราคาสูงหน่อยแต่ว่าก็ดีต่อสุขภาพแล้วก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะ
ใช่ อืม ใช่ครับ อย่างที่ข้าวโพดบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
ราคาอาจจะสูงนิดนึง แต่ถ้ามองมองในอีกแง่หนึ่งใช่แต่มองมองในอีกแง่หนึ่งก็ดีต่อเกษตรกรเนาะ
ใช่แต่ก็สูงไม่มากนะอืม
เพราะมันเป็นการเพิ่มมูลค่าของสินค้านั่นเอง
ใช่ค่ะ ใช่
เขาบอกว่าเกษตรอินทรีย์ในประเทศไทยเนี่ย ผู้บริโภคเนี่ยมีความนิยมมากเลยที่จะหันมาบริโภคผักผลไม้นะครับ หรือแม้กระทั่ง
ค่ะ
เนื้อสัตว์ หรือว่าแม้กระทั่งขนมปัง อ่า ขนมปังโฮลวีตหรือขนมปังโฮลเกรนต่างๆก็
อืม อ่ะเดี๋ยวนี้ก็เริ่มมี
มีเยอะมากขึ้นนะครับ
มันจะหนักมันจะหนักกว่าขนมปังทั่วไปหน่อย แต่ก็ไม่ได้แพงกว่ากันมาก
ใช่แล้วก็มีการสำรวจข้อมูลนะฮะของ
อืม
มูลนิธิสายใยแผ่นดินนะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าพื้นที่การเกษตรอินทรีย์ในประเทศไทยเนี่ยที่ได้มีการรับรองมาตรฐานนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน สองแสนหนึ่งหมื่นสามพัน กว่าไร่เลยทีเดียวนะฮะซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้าง
อืม สูงมากจริงๆนะ
น่าภูมิใจ
เออ
<laughs> แล้วก็มีปริมาณการส่งออกนะฮะที่ที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอยู่ปีละ
ค่ะ
ห้าพัน ล้านบาท อืมน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะฮะ
อืม
อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นเนาะเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรอินทรีย์
ค่ะ ใช่แล้ว
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามารับฟังถึงรายละเอียดกันดีกว่าว่า เอ๊ะ เกษตรอินทรีย์เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นยังไง
คืออะไรกันแน่อืม
ใช่มีหลักเกณฑ์ยังไงบ้างนะครับ แล้วรวมถึงเราจะยกตัวอย่างของไร่หรือว่าบุคคลที่เขาทำเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์
อ่า ตัวอย่างที่ขาดไม่ได้ของเรานะคะ
ในประเทศไทย <laughs> ใช่ การเกษตรอินทรีย์เนี่ยจริงๆแล้วคืออะไร
อืม
นะครับผม แล้วก็ตัวอย่างของไร่เกษตรอินทรีย์ในประเทศไทยที่น่าสนใจเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำการเกษตรอินทรีย์เนี่ยคือการทำการเกษตรแบบองค์รวม
ค่ะ อืมอะไรคือการเกษตรแบบองค์รวม
เออ หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินจากทฤษฎี
ค่ะ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนาะเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะเพราะฉะนั้นเกษตรองค์รวมจริงๆแล้วหมายถึงการเกษตรแบบผสมผสานนั่นเอง
ใช่ อืม ค่ะ
ก็คือไม่ได้เปิดไม่ได้ปลูกพืชเชิงเดี่ยว แต่มีปลูกพืชหลายๆชนิดมี
อืม แล้วก็ไม่ได้ทำการเกษตรอย่างเดียว
ใช่ทำอย่างอื่นด้วยเลี้ยงปลาใช่
เลี้ยงเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่อะไรอย่างนี้นะคะ
โดยสิ่งที่สำคัญที่สุดของเกษตรอินทรีย์นะฮะ ก็คือจะต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อทรัพยากรทางการเกษตร แล้วก็นิเวศการเกษตรด้วย
อืม ค่ะ
นะครับ มีการให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ แล้วก็ระบบนิเวศโดยทั่วไปของเอ่อที่อยู่รอบๆฟาร์มนั่นเอง
คือระบบน้ำระบบดินนะคะระบบทางชีวภาพแล้วก็เอ่อระบบนิเวศของสัตว์ที่อยู่ในนั้นด้วยนะคะ
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการให้ความสำคัญในการฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของดินนะฮะ
อืม ค่ะ
การรักษาแหล่งน้ำให้สะอาดนะครับ รวมไปถึงเอ่อความหลากหลายทางชีวภาพต่างๆนะครับ แล้วแตกต่างจากเกษตรรูปแบบใหม่หรือเกษตรเชิงเดี่ยวยังไงอะฮะ
ใช่ อืมซึ่งเกษตรเอ่อเกษตรการเกษตรรูปแบบใหม่นะคะก็คือการเกษตรที่อย่างที่เราเห็นกันก็คือมุ่งเน้นไปที่ขายอย่างเดียวให้ได้ปริมาณมากๆแล้วก็เพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องใช้สารเคมีเพื่อกระตุ้นเนาะเพื่อ่
อืมใช่ ใช
กำจัดศัตรูพืชแล้วก็กระตุ้นให้เอ่อพืชผลผลิตเนี้ยออกมาได้เร็ว
ใช่ครับ
นะคะก็คือ
สรุปสรุปง่ายๆเลยก็คือเกษตรอินทรีย์เนี่ย
อืม อืม
จะต้องคำนึงถึงความสมดุลของธรรมชาติรอบๆนั่นเองนะครับ
ใช่
ส่วนเกษตรทั่วไปหรือเกษตรเชิงเดี่ยวเนี่ย
ค่ะ
จะคำนึงแค่
การค้าเออ
ทำยังไงให้ได้เยอะที่สุดทำยังไงให้ขายได้กำไรมากที่สุดนะฮะโดยไม่คำนึงถึงผลเสียนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ
มันเป็นที่มาของเกษตรอินทรีย์เนี่ยก็เลยปฏิเสธในการใช้สารเคมีหรือว่า
ใช่แล้ว
สารกำจัดศัตรูพืชหรือปุ๋ยเคมีต่างๆนะครับผม แล้วก็มุ่งหวังที่จะสร้างสมดุลของวงจรของธาตุอาหาร การประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลย
อืม
เขามีการนิยาม อ่า เกษตรอินทรีย์เนี่ยว่าเป็นการบริหารจัดการฟาร์มแบบเชิงบวก
อืมหรือ positive management นะคะ
ใช่ครับผม
อืม ก็คือเป็นการที่ทำให้เกิดผลที่ดีขึ้นมาไม่ได้ทำให้เกิดผลที่เสียขึ้นมาใช่ไหมเป็นการ
ใช่
นอกจากจะปลูกผักแล้วแต่ก็เป็นการอย่างที่บอกก็คือรักษาสมดุลของธรรมชาติด้วยนะคะ
สร้างสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อม อ่า ทีนี้
อืม
อย่างช่วงที่แล้วเนี่ยที่ผมบอกไปว่าในประเทศไทยเนี่ยเรามีพื้นที่เกษตรอินทรีย์หรือว่ามีฟาร์มอินทรีย์ที่ได้รับมาตรฐานนะฮะจำนวนกว่า
ค่ะ
สองแสนหนึ่งหมื่น กว่าไร่นะครับ แล้วมาตรฐานที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
คืออะไรกันแน่นะคะ
<laughs> ครับผม
อย่างแรกเลยก็คือที่ดินเนี่ยจะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ได้มาตรฐานสภาพแวดล้อมที่ได้มาตรฐานคืออะไรก็คือไม่มีสารเคมีตกค้าง
อืม ใช
หรือ่ไม่มีสารเคมีในกระบวนการผลิตใดๆทั้งสิ้น
ใช่ครับผม
ค่ะแล้วมีอะไรอีกคะ
อ่า อย่างต่อไปนะครับก็คือต้องไม่ใช้เมล็ดพันธุ์นะฮะที่นำไปคลุกกับสารเคมีสังเคราะห์
อืมก็คือสารเคมีอะไรก็ตามเนี่ยอย่าอยู่ใน
ใช่
ไร่แหละอย่าอยู่ในกระบวนการผลิตเลย
จริงๆ ใช่ จริงๆในในหลายๆฟาร์มหรือ
อืม
หลายๆไร่นะฮะ
ค่ะ
ก่อนที่เขาจะปลูกเนี่ยเขาจะนำเอาเมล็ดพันธุ์นะครับที่จะปลูกลงดินเนี่ยไปคลุกกับสารเคมีบางตัวหรือบางอย่าง
เพื่อเร่งให้เติบให้ให้โตเร็ว
อ่านั่นด้วย
อืม
แล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้ อ่า แมลงหรือสัตว์นะฮะมากัดกินเมล็ดก่อนที่เขาจะเติบโตและกลายเป็นต้นกล้า เพราะฉะนั้นเกษตรอินทรีย์เนี่ยเขาจะไม่ใช้วิธีนี้
ค่ะ
ก็คือใช้เมล็ดที่ไม่ได้ผ่านสารเคมีหรือว่าสารป้องกันแมลง
ใช่แต่ก็ อาจจะมีปุ๋ยบ้างนะคะแต่ก็จะเป็นปุ๋ยที่มาจากปุ๋ยอินทรีย์นะมาจากมูลสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปุ๋ยอินทรีย์ ใช่ ใช่ครับผม เอ่อ สิ่งต่อไปนะฮะที่เป็นประเด็นในเรื่องของมาตรฐานก็คือจะต้องใช้ เอ่อ เมล็ดพันธุ์นะครับ หรือสิ่งที่ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะไม่ไม่ได้มาจากการตัดต่อทางพันธุกรรมนะฮะ
ไม่ได้มากับ การอ่าไม่ได้มาจากกระบวนการ เอ็น จี โอ นั่นเองเอ้ย จี เอ็ม โอ
จี เอ็ม โอ
เอ้ย เอ็น จี โอ มายังไง
<laughs> ใช่นะฮะ
ค่ะอืม
ก็คือพยายามหลีกเลี่ยง ก็คือพยายามใช้นะฮะ เมล็ดพันธุ์หรือว่าสิ่งที่มาจากธรรมชาติจริงๆนะครับ
ค่ะ
พยายามหลีกเลี่ยงสิ่งที่มันเกิดจากการตัดแต่งทางพันธุกรรม หรือทำให้มัน เอ่อ แข็งแรงขึ้นโดย โดยทางจีเนติกนะครับ
ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะก็มาตรฐานอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากเลยก็คือต้องมีการส่งเสริมความหลากหลายทางชีวภาพแล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งในปัจจัยสำคัญมากๆในการเป็นเกษตรอินทรีย์นะคะ
ใช่ ทีนี้ถ้าถามว่าข้อดีของเกษตรอินทรีย์เนี่ย
อืมพูดไปเยอะแยะแล้วล่ะเมื่อกี้แหละ
มีอะไรบ้าง <laughs> ข้อดีนะฮะมีอะไรบ้าง
อืม ค่ะ
ง่ายๆเลยสามอย่างนะฮะ อยากให้ท่านผู้ฟังเนี่ย เอ่อ ลอง ลองคิดตามไปกับพวกเรานะฮะ อย่างแรกเลยก็คือสิ่งแวดล้อม สุขภาพ และเศรษฐกิจ
แล้วก็เศรษฐกิจค่ะ
อ่ะ สิ่งแวดล้อมเนี่ยเราพูดกันมาเยอะแล้วตั้งแต่ช่วงที่แล้วนะฮะ
อืม
ก็คือในเรื่องของแน่นอนสร้างสมดุลให้กับสิ่งแวดล้อมธรรมชาติรอบๆนะครับ รวมไปถึงการลดปริมาณสารปนเปื้อนในธรรมชาติ
ค่ะ อืม
นะครับ ต่อสุขภาพล่ะ
สุขภาพนะคะก็อย่างที่รู้กันนะกินของที่มันไม่มีสารเคมีใช่ไหมคะ
อืม
ก็เราจะได้วิตามินเต็มที่แล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตดีกว่า
ใช่ ลดการสะสมสารเคมีในร่างกายของเรานะฮะแล้วก็ผัก
อืม ใช่แล้วค่ะแล้วก็หลีกเลี่ยงมะเร็งอย่างและอย่างสำคัญ
ใช่ แล้วก็ผักก็ยังสดกว่า
อืม
แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ คิด เขาเรียกอะไรนะ สุขภาพจิตก็จะดีด้วย เพราะว่าเราไม่ต้องกังวลว่าผักมันจะมาจากไหน
อืม
อะไรยังไงใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะบริโภคได้อย่างสบายใจ
ค่ะ อืม
นะครับ อย่างสุดท้ายคือต่อเศรษฐกิจ
ค่ะเศรษฐกิจก็อย่างที่รู้ๆก็คือผลผลิตมีคุณภาพกว่ามีปริมาณที่ดีแล้วก็ราคาก็สูงกว่าด้วยนะคะ
อืม ใช่ เพราะฉะนั้นเป็นการเพิ่มมูลค่านะครับให้กับสินค้า
อืม ใช่
นอกจากนี้ยังเป็นมีการส่งออกได้ด้วยนะครับ เพราะว่าอย่างที่ท่านผู้ฟังหลาย ๆ ท่านทราบนะฮะ ประเทศไทยของเราก็ถือว่าเป็นประเทศเมืองร้อนที่มีทั้งผักผลไม้ที่ได้รับความนิยมเยอะ
เยอะมาก อืม
มากๆนะฮะ
แล้วเราก็มีการส่งออกไปที่อเมริกาที่จีนอย่างเงี้ยเป็นจำน่วนสูงทีเดียวค่ะ
ใช เพราะฉะนั้นถ้าเกิดผักผลไม้ที่มาจากกระบวนการผลิตที่เป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ย แน่นอนว่าต้องผ่านมาตรฐานการตรวจสอบของการส่งออกได้สบายๆอยู่แล้วนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเกษตรอินทรีย์ก็มีส่วนช่วยในการพัฒนาการส่งออกได้ด้วยนะครับ
ค่ะ มาเรามาดูเกษตรอินทรีย์ในประเทศไทยกันบ้างตัวอย่างที่ที่เห็นได้ชัดนะคะก็วันนี้เรานำมาให้นำมาแนะนำให้สองสองที่สองไร่นะคะ
อ่ะ สองสองไร่นะฮะสองไร่ <laughs> เหมือน เหมือนมาขายที่กันเลย วันนี้เรามากันสองไร่นะฮะ
เออ สองไร่ค่ะก็เป็นไร่ที่คนเอ่อคนทั่วไปก็น่าจะรู้จักเนาะ
อ่า ไร่แรก ใช่ฮะ
ชื่อว่าไร่ปลูกรักนะคะชื่อน่ารักมากๆอยู่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
อืม ใช่ ใช่ เขาบอกว่าไร่ปลูกรักเนี่ยเป็นฟาร์มเกษตรอินทรีย์ที่เป็นฟาร์มหนึ่งนะฮะที่ประสบความสำเร็จมากๆเลยทีเดียวนะครับ
อืม อืม ค่ะ
มีทั้งสินค้าเกษตรอินทรีย์ที่ส่งขายทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วย
แล้วก็ต่างประเทศเพราะว่าได้รับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ระบบสากลเรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ แล้วนอกจากนี้เนี่ยฟาร์มนี้เนี่ยเขายังเปิดให้กับนักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวชมนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ทดลองลงมือทำเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ได้เลยนะครับผม
อืม
โดยเขาบอกว่าเจ้าของไร่เนี่ยเขาบอกว่า
ใครคะเจ้าของไร่
ได้ อ่า ชื่อ ชื่อ เขาชื่อคุณคเนศกับคุณเอนะฮะ
อ่าเป็นเขาเป็นคู่สามีภรรยากันนะคะ
ใช่ เริ่มต้นเนี่ยเมื่อปี
อืม
สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เขามีพื้นที่อยู่ประมาณ หกสิบ ไร่ แล้วเขาต้องการที่จะทำให้กลายเป็นพื้นที่เพาะปลูกแบบอินทรีย์นะครับ
อืม ค่ะ
โดยที่พยายามที่จะไร้สารพิษ ไร้ยาฆ่าแมลงนะฮะ แล้วก็ไร้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยคุณเอที่ ที่เขาเป็นเจ้าของไร่เนี่ย เขาบอกว่าในเมื่อเราก็มีฟาร์มเป็นของตัวเองแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาอยากที่จะเผยแพร่ให้กับนักท่องเที่ยวหรือบุคคลทั่วไปเนี่ย
อืมให้เข้าใจถึงการเพาะปลูกแบบเกษตรอินทรีย์นะคะอืม
ใช่ ว่าเป็นยังไงแล้วโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ด้วย
อืมที่คนคนรุ่นใหม่ก็อย่างที่บอกว่าไม่ค่อยมีใครให้ความสนใจเรื่องนี้เท่าไหร่นะ
นะครับ เรื่องทำการเกษตรเท่าไหร่อืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเขาก็เลยอยากให้ทุกคนเนี้ยได้มาสัมผัสกับธรรมชาติที่แท้แท้จริงแล้วก็แหล่งเรียนรู้ที่เป็นเกษตรอินทรีย์จริงๆอ่ะ
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดท่านผู้ฟังท่านไหนนะฮะที่
ค่ะ
วันหยุดครั้งต่อไปนะฮะที่มีเวลาว่างก็อาจจะแวะเวียนกันไปเที่ยวได้นะครับที่ไร่ปลูกรักจังหวัดราชบุรีนี่เองนะครับ
ค่ะ ใช่ซึ่งตอนแรกพอไปถึงเขาก็จะให้ดื่มเครื่องดื่มออร์แกนิกของเขาเนี่ยแหละ แล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับการทำฟาร์มนะคะ แล้วก็พาไปทั่วร์ชมฟาร์ม
ใช
แล้วก็อย่างที่ดาริสบอกก็คือให้ได้ลองปลูกกันด้วยนะคะ แล้วก็ให้ได้ไปดูการปลูกพืชหมุนเวียนว่าเป็นยังไง เพราะว่าเขามีมีอะไรบ้างคะ ผักเขามีเยอะมากจริงๆนะ
เขามีเยอะมากอ่าเขามีทั้งเอ่อ
เออ
olive เขียว olive แดงนะฮะ มีทั้งผักสลัด
ค่ะ
ผักกาดหอมนะครับ
อืม
เอ่อผักคะน้ากวางตุ้ง
ผักบุ้งจีน
เยอะแยะมากมายอ่าพูดไม่หมดแล้วกันนะฮะ
เออ
ถ้าเกิด
ผลไม้ก็มีเยอะนะ
ใช่ก็ก็ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับไร่ที่สองอ่ะตะกี้เราไปทางภาคตะวันตกอ่าคราวนี้เราขึ้นภาคเหนือกันบ้าง
ราชบุรี เอ๊ะ อ่า ค่ะ
<laughs> เราจะไปที่ไหนกันเอ่ย
ไร่กำนันจุนค่ะ อันนี้อืมทุกคนต้องรู้จักต้องเคยได้ยินมาบ้างแหละ
น่าจะเคยได้ยินมาบ้างนะฮะที่จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเอง
อืม ค่ะ
ไร่กำนันจุนเนี่ยจริงๆแล้วเริ่มต้นจากการทำไร่เอ่อส้มเขียวหวาน
ค่ะ ไร่เขาแต่ก่อนเขาก็เรียกว่าไร่ส้มกำนันจุนใช่ไหมอืม
ใช่แล้วก็ด้วยความที่กำนันจุนเองเนี่ยเขาเป็นคนพื้นที่ในจังหวัดอ่าเพชรบูรณ์นะครับแล้วเขาเห็นถึงอ่าความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ในแถบจังหวัดเพชรบูรณ์นะฮะที่เขาเรียกว่าน้ำไหลทรายมูลเออก็คือเป็นพื้นที่แม่น้ำที่พัดเอาความอุดมสมบูรณ์ต่างๆมานะครับ
ค่ะ ใช่ซึ่งก็คือ พัดเอาดินมา ค่ะ
เขาเลยนอกจากทำไร่แล้วเนี่ยเขาเลยพยายามที่จะพัฒนาไปสู่การเกษตรแบบผสมผสาน
อืม
อืมมีอะไรบ้าง มีบ่อปลานะฮะ มีการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
ต้องบอกก่อนว่าเขามีกี่ไร่ที่เนี่ยทั้งหมดเป็นหมื่นไร่เลยนะแล้วที่ปลูกบ่อปลูกเอ้ยไม่ใช่เอ่อเลี้ยงปลานะคะสามพันไร่ค่ะ
หนึ่งหมื่นไร่อะ ทำปลาอ่า ใช
เยอะมากจริงๆแล้วก็มีเขามีนอกจากนี้ก็จะมีสมาชิกเกษตรกรเนี่ยที่ทำร่วมกับ
่ ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมนะฮะ
ใช่ค่ะร่วมกับไร่กำนันจุนซึ่งสมาชิกเนี่ยทั้งหมดสองพันหกร้อยรายเลย
ใช่ครับผมก็สำหรับไร่กำนันจุนนะฮะก็อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่แวะเวียนผ่านไปแถวๆนั้นก็อาจจะลองแวะไปได้ผมเคยไปครั้งหนึ่งนะที่ที่ไร่กำนันจุน
ค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
แล้วก็ชอบมากๆเลยคือปลาส้ม
ปลาส้ม
ใช่เขาบอก
ที่เขาเลี้ยงในสามพันไร่เนี่ยนะ
เขาบอกเป็นปลาที่เลี้ยงเลี้ยงเองในในในพื้นที่ของเขานะฮะแล้วก็
หนึ่งในนั้น อืม
เอามาทำผ่านกระบวนการผลิตที่ทำเป็นปลาส้มเนี่ยทำกันเองโดยชาวบ้านแถวนั้น
ค่ะ แล้วเขาให้ได้ให้ชิมป่ะคะตอนไปตรงนั้น
โอ้ ชิมฮะแล้วซื้อกลับมาด้วย
จะเหลือเหรอ ใช่ไหม
<laughs> ก็เขาเหมือนเขาการันตีนะฮะว่าเป็นปลาส้มที่ที่สะอาดนะครับถูกสุขอนามัยแล้วอร่อยด้วยใช่อ่า
เออ ค่ะ ไม่มีสารเคมี อ่า
แล้วก็ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจนะครับแล้วก็อย่างอย่างที่เราบอกกันทุกอาทิตย์เนาะหลายๆครั้งที่เรานำมายกตัวอย่างเนี่ย
ค่ะ ส่วนมากเราจะแนะนำแหล่งท่องเที่ยวนะเอาจริงๆแล้ว
ชอบเที่ยวทั้งสองคนนะฮะ
ค่ะ
ก็อย่างที่เรายกตัวอย่างเนี่ย เราเราไม่มีผลกำไรใดๆทั้งสิ้น
เออใช่ค่ะอันนี้ต้องบอกว่าไม่ไม่ใช่สปอนเซอร์หรืออะไรนะคะอ่า
ใช่ครับผม เพราะฉะนั้นอ่าการเกษตรอินทรีย์นะฮะ นอกจากสองไร่แล้ว
ค่ะ
นะครับยังมีที่อื่นๆมากมายในประเทศไทย
ก็ยังมีไร่อื่นๆด้วยนะ จิมทอมสันก็มี
ใช่ จิมทอมสันนะฮะ
ค่ะ
ไร่เล็กๆในจังหวัดเชียงใหม่ ในจังหวัดเอ่อที่ทำการเกษตรเนี่ยก็ยังมีเยอะมากมาย
ค่ะ จริงๆแล้วหลายๆจังหวัดเนี้ยมันกก็มีอยู่แหละแต่ว่ายังไม่ไม่ได้มีชื่อเสียงมากเท่าไหร่ก็ลองลองถ้าใครสนใจนะคะหรืออยากจะลองหาเอ่อเอ่องานอดิเรกใหม่ๆดูนะคะหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆที่น่าไปก็ลองเข้าไปศึกษาหาความรู้ดูในเรื่องเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์นะคะ
ใช่ครับ อืมใช่ ใช่ ช่วงนี้นะฮะเราจะมีองค์กรองค์กรหนึ่ง เป็นองค์กรไม่แสวงหาผลกำไรนะครับ
ค่ะที่แท้จริง
ที่ส่งเสริมการเกษตรอินทรีย์นะฮะแล้วก็บูรณาการเข้ากับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์
อืม
องค์กรนี้มีชื่อว่า
ค่ะ
WOOF นะครับ
ใช่วูฟฟังจำง่าย
ดับเบิลยูดับเบิลยู โอ โอ เอฟ นะครับ หรือย่อมาจาก Worldwide Opportunities on Organic Farms นั่นเองอ่ะ
ๆค่ะ
มีที่มายังไงเอ่ย
จริงๆ Wolf เนี่ยเริ่มมาจาก
องค์กรนี้
คุณซูคอปพะนะคะเป็นเป็นคนอังกฤษ
อืม
เขาเป็นเลขามาก่อนเคยทำหน้าที่เลเป็นเลขาอะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับผม
เนื่องจากเขาอยู่ในเมืองแล้วเขาก็คิดว่ามันก็ต้องมีพื้นที่ให้คนอย่างเขาเนี่ยแหละ ได้ สัมผัสกับอะไรเงี้ยเกษตรอินทรีย์ได้ลองเรียนรู้วิธีอะไรเงี้ยเขาก็เลยลอง
อืม
เปิดเป็นที่แรกเขาตั้งเป็นกลุ่มเล็กๆก่อนนะคะไปทำฟาร์ม
ครับผมอืม
ไปทำฟาร์มที่ ซัสเซ็กซ์ที่อยู่ในอังกฤษ
อังกฤษนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็สักพักมันมันก็บูมขึ้นมาเป็นพบสุดท้ายกลายเป็นว่าโอ้โหคนชอบมาก
ใช
ก็เลยกลาย่มารวมกลุ่มกันนะคะก็ตั้งชื่อว่า Wolf นี่แหละ
อืม ซึ่งทุกวันนี้เนี่ย
ค่ะ
Wolf ก็มีแทบจะเรียกได้ว่าทุกประเทศทั่วโลกเลย
ประมาณใช่เกือบร้อยแล้วล่ะตอนเนี้ย
ใช่ แล้วก็ในประเทศไทยเองก็มี
ค่ะ มีนะคะประเทศไทย
ไร่ที่เป็น Wolf นะฮะ ก็คือมีชาวต่างชาติเข้ามาเป็นอาสาสมัครนะครับรวมไปถึงคนไทยเองที่ออกไปอาสาสมัคร
ค่ะ อืมคนไทยเองก็มีบ้าง ค่ะ
เอ่อในต่างประเทศนะครับในไร่ออร์แกนิกฟาร์มต่างๆ
ใช่แล้ว
ซึ่งหลักการง่ายๆนะฮะของ Wolf ก็คือการที่เราไปทำงาน เอ่อเป็นอาสาสมัครในไร่เพื่อเรียนรู้การเกษตรอินทรีย์นะครับ
ใช่แล้ว แล้วก็วัฒนธรรมของประเทศนั้นๆด้วยนะคะ
ใช่
จาก
โดยที่เราเองก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรมากมาย
อืม ยกเว้นค่าเดินทาง
นะครับ ใช่แล้วก็
อืมแค่นั้นเอง
ทางเจ้าของฟาร์มเองเนี่ยเขาก็ไม่ต้องจ่ายค่าจ้างให้เรา เพราะว่าเราเป็นอาสาสมัคร
ใช่ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ตามอัธยาศัยนะคะ จากประสบการณ์
<laughs>
<laughs> ส่วนตัวนี้ก็คือถ้าลุงลุงป้าป้าคนไหนใจดีเขาก็อาไปเถอะลูกอะ
อ่าโอเค
ที่มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนมากก็ไม่มีอะไรค่ะ
ทีนี้ ใช่ทีนี้ข้าวโพดเองก็เคยไปวูฟมาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะไปที่เกาหลีมาเป็นเวลาสามเดือน
ที่ประเทศ อ่า ทีนี้อยากให้ลองเล่าให้ฟังว่า
อืม
สิ่งที่ประทับใจที่สุด หรือว่าสิ่งที่เราได้เรียนรู้มาจากอ่าฟาร์มเกษตรอินทรีย์จากโครงการวูฟเนี่ยคืออะไรฮะ
คงจะเป็นเอ่อวิถีชีวิตค่ะ
อืม
วิถีชีวิตที่เป็นเกษตรที่มันเป็นธรรมชาติจริงๆที่ได้ไม่ได้ฝืนธรรมชาติเหมือนในเมืองหลวงอะ่ะ
ครับผม อืม
เป็นวิถีชีวิตที่เราได้อยู่กับธรรมชาติแล้วก็อืมเวลาอยู่แล้วรู้สึกว่าจิตใจมันเป็นสุข <laughs> มันสงบ
<chuckles>
เพราะว่าส่วนมากฟาร์มที่ไปจะอยู่อยู่ในชนบทนั่นแหละแต่ว่า
อืม
เนื่องจากว่าเขาอยู่กับธรรมชาติจริงๆเขาอยู่บนเขา
ครับผม
ตอนกลางคืนเราก็จะมาดูดาวกันแล้วก็นั่งกินบาร์บีคิวกินอะไรกันแล้วก็ผักที่ได้ที่ได้กินนะคะก็เป็นผักที่มันมันสดมากจริงๆมันกรอบมากแล้วก็
อื ม อืมโอเคครับ
ลุงลุงป้าป้าก็แข็งแรงทำมีแบบอยู่กับธรรมชาติจริงๆอะ
Slow life ของจริงนั่นเอง <chuckles>
slow life ที่เป็น <laughs> ที่ค่อนข้างจะเอ่อได้ประโยชน์อะค่ะ
ครับผมอืม
ใช่
สำหรับท่านผู้ฟังท่านไหนนะฮะ ที่อยากจะลองหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ
ค่ะ
Wolf นะครับ
อืม
ก็
เข้าไปที่
ลอง Google ได้
เว็บไซต์ของ Wolf เองนะคะ
อ่า
ซึ่งแต่ละประเทศเขาก็จะมีแบบเว็บไซต์ของเขาเอง
ใช่ครับผม
แล้วแต่ค่ะ
ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านเลยนะครับ ที่อยู่กับเราจนถึงช่วงสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
กับหัวข้อประเด็นในเรื่องของการเกษตรอินทรีย์นะครับผม
ค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังท่านไหนนะฮะ ที่อยากจะรับฟังวิทยุย้อนหลังนะครับ ก็สามารถติดตามได้ที่ saranrom นะครับ dot m f a dot go dot th นะครับ หรือ Facebook saranrom radio นะครับ แล้วก็มี
ค่ะ
YouTube ด้วยนะฮะ
ค่ะ ถ้าอยากเห็นวิดีโอนะคะ ถ้าอยาก
เห็นหน้าพวกเรา
ย้อนหลังดูย้อนหลังที่เป็นวิดีโอก็เข้าไปที่ saranrom radio ค่ะ
ใช่ saranrom radio Channel นะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ